นะอันนี้ครัวลุงแอดบ้านคลองขุดคนบ้านเดียวกับหลวงพ่อประพันธ์นะ คนบ้านเดียวหลวงพ่อประพันธ์มาผมน้ำมนต์บอกไม่เคยดูเลย นะโมทนาสาธุนะ นะโมทนาสาธุนะ นะ อันนี้พ่อค้าขายอะไรเนี่ยผ่านไปผ่านมาเอาเลย นมกระเบื้องนมเบื้องนมกระเบื้อง
บรรยากาศหน้างานครับตอนนี้ฮะ ตัวอี้จองกันเต็มพื้นที่แล้วนะ
เอาโมทนาสาธุนะ
ทราบข่าวว่าอย่างนั้น
ปีหน้าน้องต้นข้าวเต็มเวลา ปีหน้า ปีนี้ นะมาช่วงรุ่นแล้วก็ประมาณ4 ทุ่มต้องไปร้องเพลงที่วัดกลางบ้านดอนที่อำเภออู่ทองในงานครบรอบ การจากไปของนักร้องนะลูกทุ่งสอนเพชรสอนสุพรรณหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
ไม่ติดน้ำไม่ดื่มไม่ติดไว้อยู่ครับซื้อมาอยู่
แล้วก็ตรงกับงานนะครบรอบมรณภาพหลวงพ่อไข่พอดีนะ ขอขอบคุณนะ เหลืออีก5 นาทีเปิดจำหน่ายบัตร อีก5 นาที อย่าบอก น้องชายว่า60 บาทมีเก้าอี้ให้1ตัวแค่600ใบแรกนะ เมื่อวานนี้แม่เขาบอกเฮ้ยเก้าอี้วัดถูกว่าตัวละ60 บาทเดี๋ยวกูซื้อ10 ตัว <laughs> ให้นั่งชมนะ ห้องน้ำห้องสุขา มองหาเวทีดนตรี
เก็บบรรยากาศหน้างานนะให้ชม
มองหาหอระฆังมีประมาณ20 ห้องและด้านหลังอุโบสถอีกประมาณ10 ห้องนะด้านหลังอุโบสถน้องต้นข้าวร้องเพลงขึ้นร้องเพลง2 ทุ่มตรงนะก็ต้องทำเวลานิดหนึ่งเสร็จจากน้องต้นข้าวแล้วก็จะ เป็นนักร้องรับเชิญอีกหลายๆท่านนะจะออกแนวสเต็ปลำวงย้อนยุคหรือว่าสตริงก็ต่อจากน้องต้นข้าวไปนะครับช่วงนี้หลวงพ่อประพันธ์ว่างแล้ว นะหลวงพ่อประพันธ์ว่างแล้วมาพรมน้ำมนต์กันยังนะหลวงพ่อประพันธ์ว่างแล้วนะ
ผู้คนเริ่มทยอยมาเนาะมาก็มาไหว้พระก่อน
ผ้าป่าลอยฟ้า นะ100 บาทจะได้รับวัตถุมงคลเป็นผ้ายันหรือว่าล็อกเก็ตหลวงพ่อไข่เลือกเอาหนึ่งอย่างถ้า200 บาทมีลอตเตอรี่ให้ นะเป็นลอตเตอรี่เสี่ยงโชคของหลวงพ่อไข่นะครับมีผู้มาถวายให้
ตอนนี้กำลังลองไฟลองเครื่องเสียงอยู่นะ ด้านหน้าผู้คนก็เริ่มทยอยมาครับ
เหลือเวลาอีก2 นาที เหลือเวลาอีก2 นาที FC น้องต้นข้าว ไปซื้อบัตรผ่านประตูจองเก้าอี้กันก่อนได้ นะได้เลือกทำเลดีๆนะห้องน้ำห้องสุขาอย่างที่บอกไปนะครับ นะ อย่างที่บอกไปนะมองดูเวทีดนตรีหาหอระฆังให้เจอ ด้าน
คนเริ่มมาเรื่อยๆหาซื้อของกินใช่ครับผม
เดินทะลุหอระฆังมีประมาณ 20 ห้องด้านหลังอุโบสถก็มีประมาณ10 ห้องนะครับห้องน้ำห้องสุขาสะอาดนะ เหลือเวลาอีกเล็กน้อยบัตรผ่านประตูนะ600ใบแรกมีเก้าอี้ให้นั่ง หลุดจาก600ตั๋วยืนนะหลุดจาก600เป็นตั๋วยืนนะครับหลุดจาก600เป็นตั๋วยืน
จาก400เพิ่มมาอีก 200นะครับเป็น600
อิจฉาพ่อค้าลอตเตอรี่ เลขหลวงพ่อไข่คงไม่มีแล้วล่ะ นะหลวงพ่อไข่มรณภาพ53 ปีผ่านไป ถ้าหลวงพ่อไข่ยังอยู่นะท่านจะมีอายุ139 ปี หลวงพ่อไข่มรณภาพตอนอายุ86นะครับ เลขเหล่านี้หมดไปตั้งแต่ตอนสายๆแล้วนะเลขเหล่านี้หมดไปตอนสายๆแล้วเราก็รอดูก็แล้วกันนะก็ลองดูแผงอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าพ่อค้าลอตเตอรี่ที่มาจำหน่ายในวัดบางเลนแห่งนี้วันนี้นะคงจะหมดแล้วล่ะ
พี่เกียงสุพรรณสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับนะ
นะคงจะหมดแล้วแต่ว่าลอตเตอรี่เสี่ยงโชค ของหลวงพ่อไข่เหลือประมาณ10
ครับ
ใบนะ
คุณอาวรนะ
ทำบุญพระป่าลอยฟ้า200 บาทจะมีลอตเตอรี่นะให้1ใบนะครับ200 บาทลอตเตอรี่1ใบแต่ถ้าเกิด100 บาทนี่มีของขวัญของชำร่วย เป็นผ้ายันหลวงพ่อไข่และ ล็อกเก็ตนะสองหน้าหลวงพ่อไข่นะครับค่ำคืนนี้ น้องต้นข้าวตัวจริงเสียงจริงนะมาขึ้นร้องตอน 2 ทุ่มตรงนะครับ ส่วนปีหน้า น้องต้นข้าวจะมาที่วัดบางเลนอีกครั้งหนึ่งวันที่ 9 มกราคม 2570 อันนั้นจัดกันแบบเต็มวงเต็มระบบกับสอนสุพรรณโชว์เต็มเวลานะเล่นกันเต็มเวลาเลยแล้วก็วันที่ 7ลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งวันที่8นะกิ่งแก้วโคราชวันที่9นะสอนสุพรรณโชว์ของน้องต้นข้าวเล่นกันเต็มเวลาเต็มระบบนะครับนะ
อ๋อคุณบุญอยู่ บรรยากาศหน้างาน เวลานี้
เครื่องไฟขยายเสียงทีมงานก๊อฟอินเตอร์พร้อมด้วยสมัครพรรคพวกนะครับวันนี้ นะมาลงไปใช้เวลาเตรียมงานประมาณ10 กว่าวันนะร้านค้าต่างๆนะมองดูทำเลก็ติดต่อก๊อฟอินเตอร์นะครับตอนนี้เปิดจำหน่ายบัตร เข้าไปจับจองเก้าอี้น้องต้นข้าวสุปรียาแล้วจ้ะ60 บาท มีเก้าอี้ให้นั่ง600ตัวแรก นะตัวที่601 602 603นะไม่มีแล้วนะมีแค่600ตัวเก้าอี้นะถ้าเกิดว่าจะลุกไป นะจะได้จับจองเก้าอี้ตรงไหนตัวเองนั่งตรงไหนนะเดี๋ยวมีโบ มีผูกเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับโบผูกสัญลักษณ์ไว้ให้นะ
บรรยากาศหน้างานนะครับทุกคน
ใครจะปาพรมน้ำพุทธมนต์รอสักครู่หนึ่ง หลวงพ่อประพันธ์ไปขึ้นไปบนกุฏิไปเอาวัตถุมงคลเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาเนอะเดี๋ยวมานะครับนะ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ยังพี่อ๋
คืนนี้
อ
น้องต้นข้าวมาร้องนะ มาร้องที่วัดบางเลนแห่งนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปวัดกลางบ้านดอนอำเภออู่ทองนะครับปีหน้า นะจดจำวันที่ไว้เลย 7 8 9 มกราคมครบรอบมรณภาพหลวงพ่อไข่ น้องต้นข้าวเล่นเต็มวงเต็มเวลา นะเต็มวงเต็มเวลานะครับนะปีหน้านะ
โอ
อนุโมทนากับนะเจ้าภาพเครื่องไฟขยายเสียงต่างๆทีมงานท็อปอินเตอร์ร้านค้าต่างๆนะร้านค้าต่างๆนะติดต่อท็อปอินเตอร์ลิงที่ตรงไหนไว้จะได้ประสานงานกันถูกนะครับนะ
้ เนี่ยชาวบ้านช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะ ยกโต๊ะ เก็บบรรยากาศหน้างานให้ทุกคนได้ชมกันฮะ
ผ้าป่าลอยฟ้า ของวัดบางเลน ยังอยู่นะลอตเตอรี่หลวงพ่อไข่ก็ยังอยู่แต่ว่าคละเลขนะครับ นะ200 บาทติดผ้าป่าลอยฟ้าจะมีลอตเตอรี่ นะที่มี เจ้าภาพ ศรัทธาหลวงพ่อไข่ซื้อแล้วไป
พูดน่าฟังครับ
วางที่หน้าตักหลวงพ่อไข่แล้วก็เสสังมังคลายาแจกอันนี้มาให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญกันนะครับทำบุญเพื่อสร้างกุฏิใหม่กับหลวงพ่อไข่เผื่อมีโชคมีลาภนะ
พอดีวัด คุณจ่ายใจ
แล้ววัตถุมงคลติดผ้าป่าลอยฟ้า100 บาท นะจะมีวัตถุมงคลให้เลือก2อย่างคือล็อกเก็ต2หน้าและพยัญหลวงพ่อไข่นะครับนะพยัญหลวงพ่อไข่ นะ